วิธีการออกกำลังกายและนวดหน้าเพื่อสร้างใบหน้าแบบดาราและนักร้อง K-pop เกาหลี มาตรฐานความงามของสาวเกาหลีนั้นจะเน้นให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ไร้เดียงสา โดยมีสัดส่วนใบหน้าที่เล็ก ตาโต จมูกเรียวเล็ก ริมฝีปากบางและอวบอิ่ม กรามวีเชฟ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแนะนำให้คุณล้างมือให้สะอาดก่อน ออกกำลังกายที่ 1 ตาโต ตาสองชั้นสวย และตายิ้มน่ารัก วางนิ้วชี้ที่เบ้าตาบน นิ้วกลางเบ้าตาล่าง และกางออกให้ตึง กระพริบตาช้าๆ 20 ครั้ง จะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อรอบดวงตา ทำให้ตาของคุณโตขึ้น ตามองบน ขยับขอบตาล่างขึ้น 10 ครั้ง จะช่วยสร้างดวงตายิ้มน่ารัก ทำตาโตสลับกับทำตายิ้ม 20 ครั้ง ช่วยให้คุณมีดวงตาที่สดใส บีบคิ้วขึ้นไล่ไปตามแนวคิ้ว ทำ 3 รอบ ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางวางที่หางตา ดันขึ้นและหมุนวน 10 ครั้ง วางปลายนิ้วใต้คิ้วและลากขึ้นไปที่ไรผม 5 ครั้ง การออกกำลังกายที่ 2 จมูกเรียวเล็ก ทำปากโอและเม้มปากเข้า ใช้นิ้วชี้นวดวนๆขึ้นจากปีกจมูก ขึ้นไปถึงดั้งจมูกและลากลงมาที่ปีกจมูกบีบเข้า ทำ 3 รอบ ทำปากโอและเม้มปากเข้า นวดบริเวณปลายจมูกและสันจมูก การออกกำลังกายที่ 3 ปากเล็กแต่อวบอิ่ม เม้มปากและขยับปากเข้าหากัน 10 ครั้ง เม้มปากเข้า ยิ้มและใช้นิ้วชี้ยกมุมปากขึ้น 20 ครั้ง ทำปากโอและใช้นิ้วชี้นวดหมุนวนขึ้นที่มุมปาก 20 วินาที บีบริมฝีปากไปมา 3 รอบ การออกกำลังกายที่ 4 สร้างใบหน้าเล็ก อมอากาศไว้ในปาก มือปิดปากไว้ ทำค้าง 20 วินาที ดูดแก้มค้างไว้ 20 วินาที ยิ้มยกมุมปากให้ขึ้นมากที่สุด ทำค้างไว้ 20 วินาที ถ้าคุณผิวแห้งแนะนำให้ทาครีมบำรุงผิวหน้าก่อน ใช้ข้อนิ้วโป้งลากจากสันจมูกผ่านใต้โหนกแก้มไปที่ขมับ ทำ 5 รอบ ใช้ข้อนิ้วโป้งวางที่คางลากผ่านมุมปากขึ้นไปที่หู ทำ5รอบ กำมือใช้ข้อนิ้วนวดจากคางขึ้นไปตามแนวกราม3รอบ กำมือใช้ข้อนิ้วดันขึ้นจากกรามไปใต้โหนกแก้มและไปที่กกหู ทำ5รอบ การออกกำลังกายที่ 5 ลดกรามและคางสร้างวีไลน์ พนมมือใช้นิ้วโป้งวางใต้คางและดันยกขึ้น ทำค้างไว้ 20 วินาที กดนิ้วโป้งใต้คางและลากไปที่หู 10 ครั้ง กดนิ้วโป้งที่มุมกราม ก้มหน้า พยายามดันมือขึ้นให้เกิดแรงต้าน ทำค้างไว้ 20 วินาที วางอุ้งมือที่คางและดันขึ้นไปที่หู 5 ครั้ง ใช้หลังมือตีเบาๆใต้คาง 10-20 วินาที เสร็จแล้วค่ะ ทำเป็นประจำวันละ1เซตนะคะ แนะนำให้ทำติดต่อกัน 2 สัปดาห์ หลังจากนั้นทำ3ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ